หลายคนเข้าใจผิดว่าการซิทอัพจะช่วยทำให้ V-line ขึ้น แต่ความจริงคือถ้าเกิดว่าทำไม่ถูกมันไปโดนคอกับท้องกลาง ไม่ได้โดนกล้ามเนื้อส่วนที่เฉียงเลย หรือว่า oblique เลยครับ อย่าเสียเวลาเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่าทำยังไงให้ V-line ขึ้น V-line หรือที่เรียกว่า Adonis Belt คือร่องเฉียงพาดทางจากหน้าท้องลงไปตรงขาหนีบนะครับ แต่ร่องนี้ไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อชิ้นเดียวครับ มันเป็นผลรวมของกล้ามเนื้อหลายมัดประกอบกันด้วย สองสิ่งที่ต้องมาคู่กันคือ หนึ่ง ไขมันของคุณต้องต่ำ ผู้ชายนะครับต้องต่ำกว่า สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ลงไป ส่วนผู้หญิงก็ต้องต่ำกว่า สิบเจ็ดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ลงไปถึงจะเห็น V-line ครับ สอง ฝึกให้โดนมัดกล้ามเนื้อทุกจุดที่เกี่ยวกับ V-line นั่นเองครับ หก ท่าที่ผมแนะนำนะครับ หนึ่ง Hanging Leg Raise
วิธีเล่นของท่านี้นะครับ จับมือกว้างประมาณหัวไหล่นะครับ หลังตรงห้อยตัวนิ่งๆ ไม่เหวี่ยงตัวครับ จากนั้นหายใจออกแล้วยกขาทั้งสองข้างขึ้นไปด้านหน้า แล้วโฟกัสบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านล่างครับ
สอง Running Leg Raise และ Hip Lift
วิธีการเล่นนะครับ นอนหงายบนเสื่อ วางมือไว้ข้างลำตัว หรือนำมือรองสะโพกไว้ที่หลังด้านล่างได้นะครับ จากนั้นเราจะยกขาทั้งสองข้างขึ้นช้าๆ พร้อมกับหายใจออกขณะที่ยกขึ้นครับ ให้ขาอยู่ประมาณตั้งฉากกับลำตัวนะครับ จากนั้นใช้แรงจากหน้าท้องเป็นตัวยกสะโพกขึ้นเล็กน้อยจากพื้นครับ แล้วเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องไว้นะครับ ท่าที่สาม Hanging Side Hip Lift วิธีการเล่นนะครับ เราจะห้อยตัวลงมาเหมือนท่า Hanging Leg Raise เลยนะครับ แต่ข้อแตกต่างคือท่านี้เราจะต้องใช้การบิดลำตัวแล้วยกขาขึ้นมานะครับ
สี่ Cable Wood Chopper แบบเฉียงลง
วิธีการเล่นของท่านี้คือเราจะปรับเคเบิลให้สูงกว่าลำตัวเล็กน้อยครับ จากนั้นขยับตัวออกมาเพื่อทำให้มีแรงต้านตลอดเวลา จากนั้นนะครับเราจะใช้กล้ามเนื้อ oblique เป็นตัวออกแรงจากด้านบนสู่ด้านล่างนะครับ ท่าที่ห้า Plank Side Dip วิธีเล่นของท่านี้นะครับคือเราจะทำทุกอย่างเหมือนท่า plank เลยนำแขนตั้งฉากกับพื้นนะครับ จากนั้นเราจะโยกสะโพกลงไปทีละข้างนะครับ
ท่าที่หก Bicycle Crunch
วิธีการเล่นของท่านี้นะครับ เราจะนอนหงายบนเสื่อนะครับ จากนั้นเราเอามือประสานไว้ที่ศีรษะ ยกขาขึ้นทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นเริ่มจากการ cross body กัน คือเอาศอกไปแตะเข่าด้านซ้ายนะครับ เป็นลักษณะนี้ ท่านี้เป็นท่าที่ดีมากๆเลยนะครับ แนะนำให้ทำเลย